ซาร่าอวดของขวัญชิ้นใหญ่วันเกิดครบรอบ 36 ปี งานนี้ไม่ต้องซูม ท้องหรือไม่ท้อง เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นดังเมื่อรายการข่าวใส่ไข่ได้ปล่อยให้เดากันข้ามคืน ถึงดาราสาวกำลังตั้งท้องใกล้คลอดอายุ 30 กว่า ซึ่งงานนี้เหล่าคนบรรดาชาวเน็ตต่างก็พุ่งเป้าไปยังหนึ่งชื่อตัวอักษรย่อที่ชาวเน็ตพูดถึงกันคือซาร่าโฮเลอร์ โดยชาวเน็ตได้ให้เหตุผลว่าช่วงหลังไลฟ์สไตล์เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากช่วงนี้ใส่แต่ผ้าเดรสพองๆ และก่อนหน้านี้ในอินสตาแกรมของซาร่าโฮเลอร์นั้น ก็ได้โพสต์คลิปในช่อง YouTube ของเธอพร้อมกับแคปชั่นว่า Wait Pep Rival #YouTube #SarahBaby โดยเธอนั้นกำลังจัดเตรียมผักหลากหลายชนิดเข้าตู้เย็น จากนั้นแฟนซาร่าเข้ามากอดในคลิป โดยงานนี้เองก็มีคนในวงการบันเทิงและเหล่าบรรดาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากค่ะ ต้องบอกเลยว่าเลิกเดากันได้แล้ว ล่าสุดซาร่านั้นได้อวดของขวัญชิ้นใหญ่ วันเกิดครบรอบ 36 ปี งานนี้ไม่ต้องซูมท้องหรือไม่ท้อง เพราะเธอนั้นประกาศตั้งท้องอย่างเป็นทางการครั้งแรก โดยเธอนั้นได้โพสต์ภาพท้องโตระบุข้อความว่า Life is a beautiful girl #36birthday แปลว่าชีวิตคือของขวัญที่สวยงาม #วันเกิดครบรอบ 36 ปี โดยมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่า กรี๊ดยินดีด้วยนะคะ ดีใจด้วย Happy Birthday นาร่า มีความสุขมากๆนะคะ Happy Birthday Happy for you รักรักนาร่า อยากเล่นกับหลานแล้ว เป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ